ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป
ครับ
Battle วันนี้ครับ เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่ พี พี เอ พี กับอาแปะได้อยู่ด้วยกันนะครับ นั่นเด็กมันสองคนนั่นเองนะครับ
เย่
เราเลยได้เอา Murakumo นะครับ Legion กับ Megacolony
ครับ
มา
พอดีเขาจุดธูปเชิญผมมาก็เลยมาได้
ใช่
เด็กเทคนิคทั้งคู่เลยนะ
และและอีกอย่างหนึ่งคือหลัง
ครับ
มีนี่ด้วย นี่
แมลงมาแล้ว
มาแรงมาแรงสไตล์มาแล้ว โอเคมา เริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าเป็น
ครับ
Murakumo Legion กับ Megacolony Legion ครับผมนะมาเลยเริ่มเลยทำไมมึงไม่ถอยลูกเต๋ากัน
อ่าฮะ ฮะ
วางกันบนกล่อง
ไม่เอาปล่อยให้ฉุบไปละคลาสสิกดี
ปกติลูกเต๋าไว้ทำอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่สามลูกอะไรเงี้ย
เออ
สองลูกก็พอแล้ว
เปลี่ยนกี่ใบดี
มันมันไม่ครบไง
ลูกเดียวก็ได้
เฮ้
เปลี่ยนสองใบสองใบ
เมื่อก่อนตอนเด็กเล่นบ่อย
ทำอะไรดีลูกแก้ว
หืมทอยลูกเต๋าเนี่ยแหละ
เล่นมันเล่นเกมบันไดงู
อาจารย์อาจารย์ฝ่ายปกครองนี่ต้องตามมา
เล่นอะไรเล่นบันไดงู
อืม บันไดงูใช้สองลูกดิ
เออ
เออ
อันนี้ใช้กี่ลูกสาม
เนี่ยเนี่ย อืม พอโตมาเริ่มใช้สามลูก
เกมเศรษฐี
อ๋อเกมเศรษฐี
เอ
อ่ะผมเริ่มก่อนนะ
อ
โอเค
ไลท์ขึ้นไป อ่า ride skill เปิดเจ็ด
อ่าเปิดเจ็ดครับผม เมื่อไลฟ์ตรงสายเนาะ
ได้แล้วอู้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 
ของเก่าเลย ดั้งเดิมมาก
เอาเจ็ดสองขึ้นมาก่อน
แสดงว่าไม่ได้ทำดั้งมาใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ดั้งเดิม
แค่
เหนื่อยไหม ผ่านแล้วครับ
โอเค
เอาเขาบอกดั้งเดิม
เขาเทิร์นจรัว
เฮ้ยเขาต่อเกตทำไมเราไม่เอามาบ้างอะกีราฟ้า
ฮะ
กี่ครับ
กีฬาเอาจริงดิ
<laughs> อย่าเลย
โอ้จิตใจทำด้วยเลยใช้กีฬาฟ้า
ยืนแปดพันนะ
ยืมแปดพันยังหมื่น แปดพันก็หมื่นไปก่อน
อ่ะกาดมือมา
อ่าหมื่นสี่เอ้ยหมื่นเท่าไหร่
โนกา
หมื่นสองหมื่นสอง
วะหมื่นสอง โนกานะเช็คชี้พาว
อาโช นั่นเอาไปสองแดม
ผ่านเลย
เดินตัว
ใบหมดแล้วกงกงกงไฟกงกำกงเกวียน
ไลท์สกิลตรงสาย
อ่า มา skill ของตัวที่เกรดหนึ่งนะครับ เมื่อมีเกรดสองแล้วมีเกรดศูนย์อยู่ใน
อ่าฮะ
soul อย่างเงี้ยเกรดสอง ride และเกรดศูนย์ใน soul สามารถก๊อปเกรดสองมาได้สองใบ
อ่า
อ่า
ก๊อปตัวเองเรียก
ก๊อปตัวเองสองใบ
วิชาเงาติดตา
นั่นคนละอันนั่นมูลาไอ้นุบะ
อืม
เงาติดตา
หืม
image เป็นไอ้นี่ image เป็นเงานุบะธรรมะ
อันนี้แยกล่าง
เออนี่แยกล่าง
อ่ะ
เงาติดตาไม่ว่าอย่ามีนี่ติดตัวก็ <laughs> อันนี้หนัก
เก้าพันแวน
เก้าพันแวน
ขอห้าพัน
ห้าพัน
อ่ะสิบแวน
สิบแวน
เห็นแวนมีตัวจะบอกสิบแวน
สิบเจ็ด
มิด
มิส
ไม่ไร
มิสคอ
เก้าพันแวนอีกที
อโนกา
ผ่านแล้วครับ จบเจอตัดไล่
โอเค
อ้าวแต่นะครับผมดรอ
stand and brawl
ไลท์เป็นเกรดสองครับเป็นตัวตีสิบสองเนาะ
โอ้โห บอร์ดโล่งเลย อันนี้ยืนเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นเดียว
หมื่นหนึ่ง
หมื่น ไงก่อนดีวะ นี่ก่อน เข้าชัวร์หนึ่งหมื่น
ห้าครับ
เออ หมื่นสี่
มีสี่มิดครับ
มิดเนาะ
ครับผม
มิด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 
เช็ค เอาแวนจบ
โอเคจบเธอ
ผ่านเลย
มาเบ้ามาเบ้ายังก๊อปได้เปล่า
เฮ้ย
ไม่ตรงสายไม่ตรงสาย ยังไง เออเออ โซบาสยังไม่ได้เพราะว่า skill ไม่มี
อ่ะสิบเอ็ดแวน
สิบสามสิบเอ้ยสิบสี่
เออสิบสี่
No guard no guard เออ โอเค หนึ่ง dam
ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
ตีเรียกา
เท่าไหร่
เก้าพัน
ให้หมื่นเอ้ยให้ห้าพัน
ห้าพัน ให้หมื่นนี่เอาพลังต้นกับพลังป้องกันรวมกันไหมเนี่ย
เออ stand and draw
เฮ้ย
แฮ่
เฮ้ยมันแห่เลย
อันนี้ข้างมี skill อะไรอ่ะ
อ่ามันต้อง
อ่า
Legion อยู่ในภาวะ Legion เออ
อ๋อ
แล้วต้อง
ต้องลงจากมือด้วยตอน
ลงจาก
ใช่
ลงเท่านั้นใช่
มือด้วย
เช็คแน่ๆ
เอ๊ะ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 สิบสี่ครับ
แง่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 ตี van สิบสี่
ได้หนึ่ง
ชี้เอ้ย
first
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย อันเดียวอันเดียว
เอ้ย
ตี van
อ่ะหมื่น
ผ่าน
เฮ้ยได้เดียวได้เดียวเราเป็นเกรดสองใจล่มๆลูก นะ วันนี้อยู่เยอะไง
เออ
สามคนขึ้นกวนต้นตีนได้
โปมั่งโปมั่ง
เนี่ย
เก้าพันเรียกา
เก้าพันเรียกาศออกไป
คิดตาย
สิบ
สิบ
ไม่สิบเอ็ดเอง
ไม่ สิบเอ็ดเองสิบเอ็ดเอง
ฮิตมีอะไรป่ะ
ไม่มี
สิบเก้า
ทูได้ทูได้
ทูได้ทูได้
ทูได้
คิพลัง
นะเนี่ยมีแล้วแหละ
เออ
สองหมื่นสามแวนการ์ด
ยี่สิบสาม
ขอหมื่นห้าไม่งั้นโดนสองที
เจ็บเลย ห้า
ผ่านแล้วครับ
สแตนสี่ดอมา
assist เถอะ
โอเค
โอ้มีสกิลแล้ว
ไม่เจอใช่
สาม สี่ เจอเจอ
เจอเจอ
ไหลเลย
เจอด้วย
ไปแล้วสองใบ
เลือกเอานะครับนะ assist ก็จริง
ก็คงไม่ทิ้ง พี จี แน่ๆแหละ
<laughs> จะเหลือพีจี
ก็คงไม่ทิ้ง พี จี แน่ๆแหละ
พีจีใบเดียวเอง
เอาจริงเอาจริงๆเอาจริงๆ assist เนี่ยมันน้องๆถามมาเยอะนะครับมันทำกี่ครั้งก็ได้นะครับไม่เจอ
อ่าฮะ
ถูกต้อง
ก็ทำใหม่เรื่อยๆได้ตะกูมันทุกเกตหามันทุกเกตอย่างนี้ก็ทำได้
ครับ
ครับ
แต่ใครจะทำ
นั่นน่ะสิ
อืม
นี่นะจ๊ะ
นะโอเค
เอาออกไปจากเกม
move move อ่ะวางไว้ตรงนี้ได้นะครับขอ
เอาออกจากเกมไปนะครับ
โอเค ใช้ skill ไหม
อ่าบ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 า
ตอนมันลง van
คาร์บัสหนึ่งเนาะ
อ่าติดชื่อ machine นิ่ง
นิ่ง ถอดออกมาปึ๊บ
ในสภาพ rest อ่า
แล้วก็ยัด นี่นะครับ ยัด อันนี้ลบบวกสามพัน
เอา อ่าสามพันครับสามพัน
ขอยืมสามพันนะครับ
แปะหน้าไป
อ่า แปะไว้ก่อน
นะครับ
จะได้เห็นชัดๆ อะไรอีกอะ
สิบเอ็ด van
อ่ะสิบเอ็ด van
สองได้
สองได้ first check second check
ไหมเมีย อันนี้
อันนี้ข้างมีอะไรอะ skill
ไม่มีเป็น skill ตัว van อันนั้นตี
ไม่มีไอเนี่ย
hit ไง dam
อ๋อ
อันนี้เป็นหมื่นแปดหมื่นแปดบวกสามพัน
สิบแปดบวกสามพันสองหมื่นหนึ่งตีแวน
สองหมื่นหนึ่ง
ปล่อย
อ่ะฮิตแช่หนึ่งตัว
เข้า แจ้ผมได้ทิกเกอร์ก่อน
ให้คนนี้ดีกว่า
อ่าฮะ
ดีป่าวะเออ
โอเคอ่านี่สีเหลืองสีเหลืองนี่วางไว้เฉยนะแปลว่าโดนแช่เหมือนเดิม
ตัดรอบไปตัดรอบไป อ่า ตัดรอบไปตัดรอบไป
อ่ะเก็บตัวนี้
ยังไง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 ไม่ใช่นั่นเด็กแว้นเลย
แจ้งกับทิกเกอร์
โอเค
อ่ะ ยังไงเอายังไงยังไงเอา
ไม่รู้
เอาหยิบไปหยิบมาเอา
มันเลือกเยอะ
โอเคโอเคโอเค
มันเลือกเยอะ
อ่ะตัดให้ตัดให้ทำทีเดียวเขาจะได้ตัดทีเดียวเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่เราไม่เลือก
โอเค
ไม่เรียกนะ
เออ ออกไป
เอ้ามันโดนแช่อยู่ไง
ยังแช่อยู่
เอาอ๋อเนี่ยอ่าเมื่อลงครับถ้า
อ๋ออ๋อ
van ใน top legion สามารถ soul blast หนึ่ง
อ่ะฮะ
เมื่อ soul blast หนึ่งแล้วนะครับสามารถก๊อปหนึ่งตัวที่ชื่อชื่อนี้ที่มีตัวอื่นในสนามอ่ะ
อืม
สามารถเลือกก๊อปตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวมาได้
อ่ะฮะ
ก็คือมันเลือกตัวนั้นก็เลือกตัวเกรดหนึ่งก็จะก๊อปเกรดหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ต่อหลังอ่า
ลงมาแต่ว่าจบ turn ตัวนั้นก็กลับบ้านเก่า
กระเด็นกลับ
กับกอง
เข้ากล่อง
ใช่
นั่นเอง
เป็นการเพิ่มจำนวน
อืม
และลดจำนวนไปในเวลาเดียวกันพอเดียโบมาโดนแดกหัวแน่นอน <laughs> ตัวไม่พอกินไม่ได้
สวยอีก
สิบเจ็ดแวนการ์ด
สิบแปดไอ้สิบเจ็ดโอเคหรือว่าตัวหมื่นเหมือนเดิมสิบเจ็ดวันการอาโนกราดนะครับ
โนกาด
อ่ะสองหมื่นสาม
โนกาด
เช็ค เช็ค
ถูกมาสองตัวเลยวะ
เออ โอ้โหเกรดสามล้วน
สิบเจ็ดแวนการ์ด
ตีฮิตไงแดมครับ
ๆหงายดำ
ใช่ หงายแดมนี่ก็ทำช่องให้อันนี้ก็มีช่องวางไม่เคยจะตรงช่อง
กาดดีไหมเนี่ย ความเสี่ยงมันเยอะ พีจีดีกว่า
พีจีครับพีจีโอเค
ผ่านแล้ว
อ่ะแล้วเนาะ
ตัวแดนมา
Stand and draw อุ้ย
อืม
อ่ะกลับเข้ากล่องอ่ะตีแวน หนึ่งหนึ่ง
สิบเอ็ด
โนกา
โอกาสเนาะ
คีคีไปดิคีคีไปไม่มีอ่ะ
เปิดเช็ค
ฮิวฮิวได้
ฮิวพาวข้าง คนนี้กลับไป
โอ้โหอย่างใจ
ฮะ
อย่างใจไม่เอาการ์ดความกลับด้วย
อย่างใจ
ไม่ออก
ดีป่าวะ
แล้วแต่
นี่กว่าเออ
ปกติเขาเอาการ์ดความกลับไม่เอาการ์ดความกลับด้วย
ใจกับใจ
อันนี้สิบแปดยี่สิบสาม
ใจพอ ยี่สิบสาม อีกข้าง
ข้างนี้
อืม
ปล่อย
เอาเลย
จบ turn ครับนะ
สไตล์กัน
ครับ
ต่อไปเป็นมาดิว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 
มาดู เลือกชื่อตัวนี้
อยากสไตล์มั้งอ่ะ
ไม่มันจริงๆเลือกตัวไหนก็ได้เว้ยมันแต่ว่าชื่อมันได้แค่ตัวเดียวไง
ใช่เราเลือกชื่อ
อ่าฮะ
แต่ว่า hard อะมันได้คู่
ตัวนี้
อืม
อืม
เออ
อ๋อ
hard มันได้ hard คู่ยังไงก็ยืนหมื่นหนึ่ง
แต่ว่าอันนี้โอเคงั้นเอาอันนี้กลับขึ้นมือ
เออ
อือฮึ
เอาง่ายๆคือถ้าภาพอยู่ในภาพ Legion อะมาดิวดึงได้หมด
อืม
แล้วก็ได้พลังหมื่นหนึ่งปกติแต่ว่าชื่อต้องเลือกเอาอย่างเช่นบอกว่าอยากได้ van ชื่อบัสเตอร์อย่างเงี้ย
อือฮึ
เออก็เป็นเนย
น้ำมันบัตเตอร์
อ๋อเหรอ
สิบเก้าแวนการ์ด
ไปถึงบลาสเตอร์
กูดาวกูดาว
ให้หมื่นเลย
สองหก
โอกาส
โอเค
อืม
เออ
เอาข้างนี้อีกที
เออ
นั่น เออมีผ่านเลย
หนึ่ง damage ชี้เผา
อือ
ตีแวน
ขออีกหมื่นหนึ่งขอหมื่นหนึ่งยี่สิบเอ็ด
ผ่านกัน ผ่านแล้ว
โอเค
เนาะ Stand and draw คุ้มไหมเนี่ย
แล้วแต่ศรัทธา
ศรัทธาเลย ขอใช้หน่อยกำลังเห่อ
กำลังเหอะเอาไป
กำลังเห่อ
ทำอะไรได้
ตีฮิตแช่หนึ่ง
ตีฮิตแช่
ไม่หรอกมือก็ต้องการเพิ่มมือด้วยแหละ
หน้าหนึ่งหลังหนึ่ง ตีฮิตแช่หน้าหนึ่งหลังหนึ่ง
ขออนุญาตอ่านหน่อยนะ ตัวนี้เทคบอกว่า เอ่อเมื่อนี้โจมตีฮิตนะครับเลือก vanguard แถวหน้าแถวหลังคู่แข่งอย่างละใบแช่
อ่ะ แช่ ตีแวน ยี่สิบหก
ที่
กี่เนาะหนึ่ง สอง สาม
ฮิวฮิว
นิ้วเผาข้าง
อ่าฮิวได้ฮิวได้
เอาใครกลับเอาไอ้นี่กลับ
อ่าฮะ
อ่ะบวกไป ตีแวน
สองสาม ฮิตแช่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 
ผ่านเลย แค่นี้แหละ
มันหลอกแดกเนาะ
พอกันอะ
มันหลอกแดกเนาะ
ไม่งั้นว่าแบบว่าบางเด็กงานเรียกการจำเป็นอะไรเงี้ยต้องใช้
อ๋อ อืม
คิดหนึ่งคิดหนึ่ง
มันหลอกแดกดีเนาะ
อย่าเรียกอย่างนั้นเรียกว่ากดดันให้ป้องกันดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค ใช้คำผิดใช้คำผิด
เออเขาเรียกว่าบังคับให้ป้องกัน พูดเจี้ยนมาบ้างสิขอจั่วขึ้นหน่อย
เดี๋ยวก่อน
ไอ้นี่สรุปเล่น เอฟ ซี หรือสองหรือ Legion
ฮะอยากเล่นลีเจียนลีเจียนไม่มา
มาลงแดมมั่ง
นี่ชี้ชี้ตัวนี้ชี้ตัวนี้
ลงแดมบ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวมันสองหมื่นสามต้องชี้ตัวนี้
อือฮะชี้ตัวไหนวะตัว skill ตัวไหน
นี่
อ๋อ
สวัสด
โอเค ก็อันไหนเรียกมามั่งเนี่ย
ตัวนี้ตัวเดียว
โอเค อันนั้นลงจากมือเนาะ
ถูกต้อง สิบเก้าแวน
หมื่น
สองหมื่นหนึ่งไอ้
โนฮะ
ต่อสามหมื่นหนึ่ง
เออสามหมื่นหนึ่ง
ฮิตมีอะไรปะ
ไม่มี
ไม่มี
อ่าโนกาด
มีชี้เฉยๆอ่ะมีสแตนพลังไม่มีอะไร
ฮิตมีแดม เออ พาแวน
ไปเลีย
ขอหมื่นหนึ่ง
สิบหกไปไปเลย
ขออีกห้าพัน
จัดให้
ผ่านแล้ว
Stand and draw
กลับหนึ่งตัวเรียบร้อย
เย่
เย่ไม่มี
เย่ไม่มีเลย
บาย
ไปตีสด
จริงเหรอ
มันก็ทำอะไรไม่ได้ปะ
ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เออ
ก็ได้แค่นี้แหละ ตีแวน
โนกาดโนกาด
กาดก็บ้าแล้วกาดโดนแช่
เออ
เฮ้ย second check ใครดีวะชี้เผาข้าง
เขาไม่มี limit break นะ
เออใช้ไม่ได้
เข้า สแตน
โอเคตีแวน
สิบยี่สิบ
สองเท่าไหร่วะ
สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่น
ขอห้าพันนะ
อืม
นี่ครับ
ผ่านเลย
บอลไทยแล้วเนี่ยถอยล่นอย่างเดียวเลย
ฮะ
<laughs> ถอยล่น
ถอยล่นแล้ว
ถอยล่นอย่างเดียวเลย
ความสกิล
อ่ะฮะ
เรียกตัวที่หนึ่งเข้ามา
ฝั่งโน้นนี่ก็แบบยำเอายำเอา
โอ้โหเมาแล้วดิ
ฮะ
ยำเมา
ยำเอา
อืม อืม หมด
เออนี่คืออะไร
หมด
หมดเด็ก
ถูกต้อง
อ้าว อ้าว ยังไงยังไงท็อปให้ เฮ้ย
ออกนี่
เอาดิ
ตัวเดิมอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อสับเด็กไป
โอเค
สิบเก้าแวน
ทางตีเนาะสามหมื่น
สามหมื่นหนึ่ง
จี
เปิดเช็คเช็คข้างเช็ค
เออ
สิบสี่เรียกาศ
สี่เรียกาศ
ถูกต้อง
ปล่อย โอเคจบแล้วเนาะ
ครับผม
การโด เพิ่ม
เป็นไร
ทำอะไรไม่ได้ โหรวมเกตก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย ตีแวนสิบเอ็ดเนี่ยสดๆเพิ่มอะไรนี้อีกเลย
สองได้
ยังไงดีวะ เออประกาศตีแล้วแค่นี้แหละสองได้เนาะ
สองได้สองได้ได้แล้ว
First check second check คีพาวแวน
ไม่ได้
ไม่ได้ปั๊บเคาน์เตอร์บาร์สอง
นอน
นอน
นอนที่ไหนมูลาถ้านอนมันอยู่เจเนซิส
อ๋อ
เมื่อกี้ได้อะไรมาบ้าง
คี คีกับพีจี
สิบหกวัน
บอกนอนนอนที่ไหน
สิบเก้าวัน
เก้าแวนยี่สิบเอ็ด
ผ่านเลยครับ
stand and draw ตีแวนอีก
สองได้
สองได้
ถูกต้อง
First check second check อ่ะจ่ายอีกสองแค่แวน
แช่แหวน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 
สิบหกแวน
แช่แช่ข้างนี้เท่าไหร่
สิบเก้า
เก้าอ่ะปอย
เออพูดถึงเรื่องการแช่ของตัวแวน
อ่ะไงเดม
Megacolony หน่อยเนาะ
แวนสิบเก้า
พอถ้าสมมติ Megacolony แช่แวนเขาได้ไงให้แวนนอนอ่ะถึงเรา stride มามันก็ไม่ลุกนะ
ใช่เพราะว่ามันอยู่ตามสภาพของช่องแวน
ตัว
ใช่
การ์ด
เอิ่ม
อยู่บนดีเลเซอร์
สรุปเล่นอะไรกันแน่
เล่นลีเจียน
เอาละ
ตี
ลองได้
อ่ะสองได้พอ
เฟิร์ส
พอแวนนี่มาแล้วสองตัว
มาทำไมตอนนี้ ตีแวน
แปด
หมื่น
ผ่าน
แต่เดี๋ยวเว้ย ตัว
อันนี้
ลาก่อย
สไตล์
แอซิดอีกตัวหลักก็ไม่ขึ้น
ใช่
มาทำ
เกียร์สามไม่มาเลยทั้งเกม
ทำปกเป็นรูปนี้นะ
<laughs>
ขึ้นมือ
เหมือนเหมือนของกูไง
เอางั้นเลยเหรอ
เมทัลดอย จำได้เปล่า
สิบเก้าแวน
ห้าแดม
เออเอ้ย
เอ้ย
สองหมื่นหก
โนกัด
แดบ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 
ชี้แวนพลังข้าง
แดบแดบเลยแดบแดบเลยแดบเลย
ตาย
โอเคครับผมก็จบไปแล้วการต่อสู้ระหว่าง Murakumo
ครับ
นะครับกับ
คุโมะคุโมะไม่ใช่อีโมะ
โอเคโอเค Murakumo กับ Megacolony นะครับนะก็ เป็นคู่ Legion สองคู่ของสอง clan สุดท้ายที่ออก
อ่าฮะ
อ่าพอดีนะครับแล้วก็น้องๆเคยขอมาก็ทำให้ดูแล้วนะจ๊ะ นะยังไงก็มีสไตล์นิดหน่อยนะครับพอเป็นกระใส
มาเป็นกระใส
นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ก็มีลีเจียนออกมาใหม่
นะ อะไร
มากาสึ
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ภาค Legion ไงคู่สุดท้ายของ
อ๋อ
promo
อ๋อ
โอเคนะครับนะก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะชอบกดไลค์ตามกด subscribe นะจ๊ะแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand แล้วจะน่าจะมีคลิป Battle ดีอย่างนี้ด้วยแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ